สวัสดีค่ะ พบกับมาดามเอเช่นเคย วันนี้เพิ่งเลิกงานค่ะ วันนี้จะไปกินทุเรียน สั่งออเดอร์มาจากเมืองไทยนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมตัวไปนะคะ เลิกงานแล้วหิวมากเลย ยังไงก็ เดี๋ยวจะขับรถไปเรื่อยๆนะคะ คุยเล่นๆไปเรื่อยๆก่อนค่ะ วันนี้ทำงานตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึงตอนนี้กี่โมงเนี่ย4 โมงเย็นค่ะ เหนื่อยมากเลย9 ชั่วโมงแน่ ยืนตลอดเนี่ยค่ะทำงานฟาร์ม อยู่ในโรงงาน อยู่ที่นี่ค่ะไม่ค่อยได้กินทุเรียนเท่าไหร่เออไม่ใช่สิ ทุเรียนแทบจะไม่ค่อยได้กิน ปีหนึ่งกิน2 ครั้ง แต่ละครั้งนี่ยากเย็นเหลือเกิน ครั้งที่แล้วประมาณ2-3 เดือนกว่าจะออเดอร์มา ครั้งนี้ น่าจะอร่อยกว่าครั้งที่แล้ว เพราะลูกมันไม่ค่อยสุกมาก ค่ะเดี๋ยวยังไงก็คอยติดตาม เดี๋ยวไปถึงทุเรียนก่อนนะคะ ที่สั่งแล้วก็จะไลฟ์บอกอีกทีนึง จะลงคลิปให้ดูอีกทีนึง จอดรถก่อนนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศจะมาถึงบ้านน้องแล้วน้องเขาทำทุเรียนขายก็เลยมารับเอาที่บ้านน้องนะคะ บรรยากาศของต่างประเทศก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ค่ะ เดินไปเอาทุเรียนค่ะ สวัสดีค่ะมาถึงแล้วเนี่ยค่ะมารับทุเรียนเนี่ยค่ะ
มาค่ะทุเรียนทุเร
ทุเรียนทุเรียนเอาภาพนี้ดีกว่าเนี่ยโอ้เยอะแยะเลยดูซิ
ี ยน ทุเรียนทุเรียน
หอมหอม หอมหอมเลยนี่ค่ะ
แม่ค้ายังคนได้กินเลยอ่ะพี่อันนี้ด้วยแล้วเหรอหนูมีด้วยเอาแค่นี้มุกทูที่สุดไหม
โอเค เดี๋ยวเราจะเลือก
อ๋อให้เขานะ
โอ้ยกำลังเลือกทุเรียนอยู่ค่ะ ว่าจะเอาลูกไหนดี
เอาอันไหนเดี๋ยวอันนั้นเปิดดูยัง
เปิดแล้วเนี่ย
โอเคใช่ไหม
อันนี้มันอันไหนดีเนาะ
หนูชอบอันนี้ <laughs> ให้แม่ค้าเลือกเหรอ
ค่ะ มีน้องคนไทยที่สั่งของมาจากเมืองไทยนะคะ ก็
สนใจสั่งได้ค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
สนใจสั่งได้ค่ะ
นานๆเราอยู่ต่างประเทศกว่าจะได้กิน
ใช
นานมาก่เลยค่ะ
นานมาก
โอ้ยเหมือนแบบว่าเหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
นานมาก
<laughs> นี่ค่ะได้ทุเรียนมาแล้ว
หนึ่งกล่องค่ะรอบหน้าต้องสั่งสักสามสี่
แล้วก็จ่ายเขาหนึ่งกล่อง นี่ค่ะจ่ายเงิน39เหรียญเท่ากับเมืองไทยเท่าไหร่39เหรียญตอนนี้มันขึ้น22แล้วนะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เงินขึ้นเออค่อยโอเคเนาะ
ก็น่าจะ
ก็น่าจะ 600กว่าบาท
แบบ น่าแค่นี้นะคะ600กว่าบาท
ใช่ไหม
กัดฟันกัดฟันหดกินนะคะอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะมาดาม เอ๋ได้ทุเรียนมาทานที่บ้านแล้วนะคะ ดูค่ะโอ้โหภูใหญ่มากเลย นี่เราได้กินแล้ว หอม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  กว่าจะได้กิน รู้สึกลูกมันก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ปีหนึ่งได้กิน2ครั้ง เอาภูเล็กก่อนนะ มาดูเรากินทุเรียนนะคะ ฟินฟินอร่อยอร่อย อยู่ต่างประเทศไม่ง่ายเลยนะคะ จะกินทุเรียนราคาถูกๆไม่มีแล้วค่ะ แพงมากเหมือนกัน เนี่ยได้กินครั้งที่2ในรอบปีนี้นะคะและคิดว่า ต่อไปเราก็คงไม่ซื้อทานอีกแล้วเพราะว่ามันแพง เราเก็บเงิน แล้วไปถ้าไปไทยอ่ะเราจะกินให้เยอะเลย แซ่บแซ่บแซ่บยิ่งกว่าแซ่บอร่อยด้วยอร่อยอร่อย มากินด้วยกันนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะไม่เละไม่อะไรเลยเนื้อพอดีเลยดูสิแบบ เฉือนดูสิ อร่อยอร่อยมากค่ะ เม็ดเล็กนิดเดียวเองดูสิ ขออนุญาตกินอย่างตะกะหน่อยนะ <laughs> อร่อยมาก ไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้วค่ะ อร่อยอร่อยอยากกลับไปเมืองไทยแล้วก็อยากไปซื้อนู่นซื้อนี่กินอยู่นี่หากินของลำบากมากเลยนะคะต้องเห็นใจนะคะ แล้วมีใครกินทุเรียนเยอะมากคะปีนี้ ของเราได้กินนิดหน่อยเอง งั้นเราขออนุญาตกินก่อนนะ <laughs> ลิลลี่ค่ะได้กินทุเรียน โอเคงั้นก็ ขออนุญาตกินก่อนแล้วโอกาสหน้าก็มาดามเอก็จะมาทำ คลิปให้ได้ชมอีกนะคะ ติดตามชีวิตมาดามเอมี่ตอนต่อไปนะคะ งั้น วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขออนุญาตกิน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 ก่อนค่ะบ๊ายบาย